ผม
ครับ สวัสดีครับ
นายพระพุทธเรืองทองมสี่ทับสองเลขที่หนึ่ง
สวัสดีครับ ผมอารมณ์กรหอมกุลเลขที่ห้าครับเทียบสอง สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์โตคำเลขที่สิบเจ็ดครับมสี่สอง
เบาปะ
สวัสดีครับ ผมนายศิวกรเมืองพร้อมครับ เอ่อมสี่ทับสองเลขที่สามครับ
สวัสดีครับ ผมมงคลคำผลมสี่สองเลขที่สองครับ ครับสุวรรณพรสุนทรบุญเลขที่สี่การทดลองอันที่หนึ่ง
วันนี้วันนี้เราจะมาดูการทดลองครั้งที่หนึ่งของ
ครั้งที่หนึ่งที่อะไรวะ
เคยฉีดน้ำไปแล้ว
เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของเรานะครับ มาดูกันเลยครั้งที่หนึ่งของเรา
เปิดน้ำไหม
เปิดน้ำมาดูกันว่ามันจะสามารถยิงได้ไกลสูงสุดกี่กิโลเมตรนะครับ
บอกว่า
รุ่นนี้เป็นกระบอกสูบแบบอันโตไม่จิตใจที่พึ่มนะครับ เป็นรุ่นที่เราออกแบบขึ้นมาเอง
แต่มันระเบิดได้ด้วย
ซึ่ง
นะครับ
นี่นะครับ เห็นความแรงไหมครับ ดูครับ ตามมาครับ ดูครับ ความแรงเป็นไง ไปดูดูนะครับ โอ้โหนะครับ
มอนบอกให้มันจบตอนนำเสนอดิ จบดีเนี่ยบอกมันจบดีฉันจบ
นี่ดูนะครับเนี่ยครับความไกลของเรานั้นสามารถฉีดได้ถึง
จบได้แล้วไอ้เหี้ย แหมเรื่อง
ถังนู้นนะครับ เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
จะตัดจบก็ตัดเหี้ย
ติดนะ